เต็มนี่อันนี้ อันนี้บนข้างล่าง
บน
อันนี้ยัง
อ่า
ล่าง
ล่างโอ
อืม
อ่า
้
อ่าสวัสดี
ครับผม อืม
เอฟ ซี ครับผมเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะ
สาม
อ่ามื้อนี้มาอีกแล้วพี่น้อง
เก้าเจ็ด
มันเลย
มาอีกแล้วครับผมสำหรับอ่าอ่าตัวเลขแนวทางของเส้นขาดปัดครับผม
สามสี่
อืม
บน อืมลืมเขียนเลย
อืมเป็นไรมีเพิ่มเติมบ่
อืม
สามกับสี่หลักหน่วย
ฮะ
สามกับสี่หลักหน่วยสามกับสี่
สาม
สามกับสี่หลักหน่วย
สามสามกับสี่หลักหน่วย
อืม
แต่ว่าเมื่อมันมันสิบสองวันนี้ผิดมันผิดมา
ฮะ
มาสิบสองงวดผิดมันมันละงวด
อ่า
เก้าแปดกับสองมันละ
อันนี้เจ็ดสามบ่
อ่า
เจ็ดเจ็ด
ฮะ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดโอ้
อืม
อืม
ว่างหันเด้เป็นยังไงเกาะบอกให้ฟังไง
มันมาหามาแปดกับสองแต่มันผิดมาถือว่าถือถือว่าสิบสามงวดแล้วละ
อืม
เข้ามาสิบสามงวดติด
ผิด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 มันหันละ
ปาดโถ
อ่าเพิ่งเพิ่งหลุดแต่ว่าเลขสูตรเพิ่นหลุดอีดีพี่น้องว่าหันเนาะ
กลับตัวนี้
กลับหน่อย
เจ็ดสี่สี่เจ็ด
อ่าเลขสูตรเพิ่นมันผิดจริงๆนะไม่เข้า
บ่งไว้บ่งไว้
อ่า
วงนี้
อืม
อ่า
กับนี้
อืม
โอ้ย
นี่สองตัวนี้เนาะ
ตัวตัวนี้กับตัวนี้
อืม
อืม
เอาเก้าเลย
ฮะ
เก้าเลย
อันนี้เก้านี่
วิ่งตัว
วิ่งเก้า
วิ่ง
ตัวยังไงเรายังเห็น
อืม
อืม
โอ้เข้าเข้ามาสิบสามงวดติดถ้าว่าเอ่อสูตรเลขอันนั้นเต้
อืม อืม
สามกับสี่หลักหน่วย
โอ้
สามกับสี่หลักหน่วย
มันมามาตัวนี้ตัวสองตัวนี้ตัว
งวดเนี่ย
อืม
อ่าเป็นไปได้เต้
อืม
อืมใช่ตัวหกสามเจ็ดสี่ตัว
อืม เออ
อืม
คันมันมาดิ
อืมแต่ว่ามันว่าเป็นเป็นว่าว่าสองตัวนี้มามันมาสามกับสี่เนาะ
โอ้
มันไหนตัวที่กันนี่
อ่า สามกับสี่ก็จะแม่นแค่แม่นเป็นไปได้ก็คือหกสาม
หกสามหกสามกับเจ็ดสี่น่ะ
กับเจ็ดสี่
เจ็ดสี่ล่างตัว
อ
อืมื
มอ่า
บนดิหกสามนี่
บอกหกสามบนเจ็ดสี่ล่างตัว
เจ็ดสี่ล่างโอ้คนแยกไว้ให้ครับพี่ครับผม
อ่า อ่า อืม
ยังบ่ทันได้เข้าใจประเด็นต้อง
อืมเพราะว่าเอาเป็นเลขสูตรพี่น้องเลขสูตรเลขคำนวณเพิ่นเนาะเฮ็ดตามสูตร
แต่ล่าง
แม่น
อ่าถ้าใครจะวิ่งก็คือวิ่งเก้า
เก้า
อ่า
ตัวเดียว
เดี๋ยว
อ่า
อืม
แต่ว่าจับคู่มาให้มีเก้าจักตัวบ่นี่
นี่เก้าเจ็ด
เห็นดิเก้าเจ็ดนี่
เต้ <laughs>
มีเก้าเจ็ดแต่ว่า
นี่เจ็ดไว้
วงเก้าเจ็ดไว้
อ่า
วงบ่อันนี้
ร่วงตัวตัวนั้นนั่นมักตัวมากคักเนาะ
วงตีโอ
แต่ว่าอ่า
ตีโอ้ ตัวนี้มาคักๆอ่ะ
เออ
อ่า
อืม
แต่ว่าถ้าอ่าใครอ่าอยากได้หลักหน่วย
อืม
สามกับสี่
ครับ
มันมาปีมาทำว่าหันหลาได้ยินถึงตลอดละ
อืม
อืม
โอ้แต่ก่อนนี่ถึกตลอด
ตัววิ่งตัวเดียวน่ะ
อืม
เพิ่งมาผิดงวดที่แล้วนี่
มันมาหันน่ะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งหลุดพี่น้องเพราะว่าเขามาว่าหันกะเขามาซ้อนๆกันเลยตรงๆเลย
เออ เขาตั้งหลายงวดเนาะ
ครับ
เพิ่งมาผิดงวดเดียวหนึ่ง
อ่า
ตัวหันน่ะทีมมันหลักสองกับเปะกับแปด
อืม
อ่า
เด้
อยากมาหกเนาะ
<laughs>
อืม
อืม มีอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นตัดออกเลขหกเนาะ
เออ
หกตรงกันหลายที่เพิ่นว่าว่าหั่นแต่ว่างวดนี้ได้ยินข่าวว่าเก้าตรงกัน
ของสามตัว
อ่าเก้าตรงกันสามตัว
โอ้
ไอ้หกตัวกันจะมาเอาเนาะหกเนาะ
เออ
อ้าว หกเพิ่นตัดออกพี่น้องไว้หันตรงกันที่กันสำหรับเลขอ่าตารางสูตรเพิ่น
ไม่มันตรงกันแค่นี้ไหม
คุณเก้าสี่ตัว เก้าสี่ตัวห้องหกสามตัวเนาะ
เก้าสามเก้าสี่ตัวปุ่น
อ่า
สี่ตัวอืม
นะ โอ
อืม
้
อืม
เป็นไปได้ปะ เก้าหนึ่งนี่มันเป็นหนึ่งได้ปะ
ก็นึงบอมกัน
ฮะ
บอมกัน
บอกน้ำกันดิ
บ่ก็แบกก็บอม
อืม
โอ้มันไปออกเก็ตแท่น
กัน ก็แบกก็บอมกัน
เก้า อ่า
ก็แบกบอมกันก็แบกกันได้
อ่างวดนี้เก้าแปดไม่ออกด้วยกันเก้าหนึ่งไม่
อืม
เจ็ดสามบอมกัน
ออกด้วยกัน
อืม
โอ้
เจ็ดสามบอมกันเจ็ดสาม
อ่า
โอ้เก็ตถามเพื่อกัน
บอมกัน
บอกน้ำกันอีก
บ่มาแต่เดียว
อ่า
อืม เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนครับอยู่ซี่ครับผม
อืม
ก็แปดก็บ่มากันเก้าหนึ่งก็บ่มากัน
โอ
โอ้
้
อ่า
ยังบ่เลี้ยว
ให้สิซื้อก็ ฟังคลิปนี้ซะก่อน
อืม
อ่าพิจารณาซะก่อน
เออ เออ
เพราะเซียนเพิ่นว่าไม่มาด้วยกัน
เออ
สำหรับเก้าหนึ่งเก้าแปด
โอ้เราว่าบ่มากกับบ่มาอีหลีเด้
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งบ่มากัน บ่มาบ่มากันดีๆเก้าแปดบ่มากันเจ็ดกับสามบ่มากันกัน
ของเรา เออ
อืม
อืม
พยายามมาตัวตัวเลย
อ่า
อืม
อืม
เราเว้าจังไดก็จังซั่นดิ
อืม
ว่ามาเขากันหกต้นหกนะมันมาหกเนาะวันนี้มันเก้าต้นเก้านี่ก็ว่ามันไปกับเก้าคือเก้า
เออ เออ
อืม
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 อันละแต่ว่ามันละแต่ว่ามันมาสามกับหกสามบนสี่กับสี่ล้าง
โอ
มัน้มาตัวนึงกับตัวนึงเนี่ย
เออ
อ่า
สามสี่มาตัวเดียว
สามกับสี่นี่มาตัวเดียว
ตัวเดียว
เอ้าคือคือคู่กันอยู่ซั่นนี่
อันนี้ของมันคือนี่ส่งเก่า
โอ้
ของเก่าไม่ใช่ของใหม่
อืม อ่า
เออ
ตุ้มเก่าเท่านี้นะ
เออ
มันก็เป็นสูตรพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือตามที่เพิ่นให้มาต้องว่าก็ลักษณะนี้แหละพี่น้อง
อืม
โอ้นี่นี่เน้นบนสองคู่เน้นล่างสองคู่ตัวนี้
อืม
แต่ตัว
โอ
อืม
้
นั่นบอกเขาเจ็ดเขาเจ็ดแล้วแค่นั้นน่ะนั่นน่ะสองตัวมามาถึงมาตัวนึงมันน่ะ
เออ
อ
เออ
สองตัวมาตัวนึงเขา
ืม
โอ
จะมาเขา
อืม
นั่นน่ะ
้
มาที่ถ่ายกันท่านน่ะมันน่ะ
อื
เออ
แต่ออกที่นี่ออกล่างก็
ม
ออกล่างออกนี่บนก็ได้เห็นไหมล่ะ
เออเออแม่น
อืม
คันนี้เจ็ดที่ล่างเห็นหกบนก็ได้ตัวมันหมายตัวมัน้คันที่เจ็ดล่างมันหกหกสามบนธรรมดาคนอืม
โอ เออ อืม
อืม
เห็นว่าคันมาตอนนั้นปุ๊บมันทีมาโลว่าเถอะไป
ถ้าเจ็ดสี่ล่าง
อะไรก็
อืม
หกสาม เป็นบน
บ่
อืม
ที่เดียว
ฮะ
โน้มาคู่กันนะสี่กับสามมาคู่กันมันมันมาตัวเดียว
เต้
โอ้
โอ้มาตัวเดียว
สามกับสี่มาตัวหนึ่งอืมแต่ว่าสี่มากก็มาแล้วไปสามมากก็มาตัวนี้ไป
อืม
ตัวนี้หกสามบนกับเจ็ดเจ็ดล่างมาละไอ้สี่มาเจ็ดสี่ล่างกับเก้าเก้าเก้าเจ็ดบนเนี่ยตัว
อ่า
เอ
ตัว
โอ
อ
สั่นละจับกั้น
อืมอื มมันสิซับกันว่าติ
อืม
อืม
อ่าเพิ่นจะได้เฮ็ดเป็น
คือสามกับสี่มาตัวเดียวคนไงเข้าใจนะ
โอ้
อืม
แล้วสองตัวมาตัวเดียวสองตัวนั่นหลังมัน
อ
เออืเป็นจังซั่นติ
ม
อืม
อืม
ก็ทีละก็ทีละ
เออ
อืม
มันเก่ามากกับคันเก่ามากกันแล้วเจ็ดก็ดีไปแต่ว่ามันเก่ามากกับเจ็ดเจ็ดเท่านั้นแหละ
โอ้คันเก่าบ่มาสิเป็นเจ็ดเจ็ด
อืม
อืม
ทันที
ว่าเก่ามากกับมันเก่ามาก
โอ้เก้าสิมาอีกว่าเถอะ
อืม
มาตัว
โอ้
อืม
เพราะว่าเด่นเก้าได้แม่นบ่
มันก็มันก็เจ็ดเก่าตัวเดียวนะ
โอ้วิ่งเก้าบนล่างตัวเดียวครับพี่ครับผม
อืม อืม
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 วิ่งเก้าตัวเดียวนะครับเนาะ ของเพิ่นเป็นบนเป็นบนได้คืองวดนั้นบ่ล่างกับล่างเลย
อืม อืม
เจ็ดเก้าตัวเดียว งวดนี้มันมาเก้าเจ็ดพร้อมบัดนี้
<laughs> ตัวเก่าอีกที
ตัวเก้าอีกเหรอ
มันสามหลักกันเนี่ยสามหลักกันนี่หลักสิบหลักกันเนาะ
เออ
โอ
อ
สามกันนะ
้
ืม
วิ่งมันเจ็ดก็สามวิ่งมันเจ็ดมันเจ็ดก็สามมาแต่ได้
เออ
อืม
น่ะอืม
อื
อืม
ถ้าก้อนก็เจ็ดก็สามมาก้อนก็ได้มาเจ็ดก็สาม
ม
เออแมนแมนแมน
อ่า
เจ็ดก็สามก็มา
เออ
อืม
ศูนย์สามบนเจ็ดเก้าล่างเห็นไหม
เออ
อืม
โอ
คันหก้สามบนนั่นมาก็เจ็ดเจ็ดล่างเขา
เออแม่น
อ
เออโอ้ลักษณะนั้นติ
ืม
มันไม่เจ็ดกับสามเด้มาตัวหนึ่งเนี่ย
เออ อืม
อืม
เจ็ดกับสามมาตัวหนึ่งมาตัวใดสำคัญนะ
เออ
อืม
อืมมันเลยมาจั่งซั่นเนาะ
อืม
สรุป
อืม
ก็คือมีประมาณนี้ก็สำหรับเลขสูตรเนาะ
อืมแม่นครับอืม อืม
ทำเขาอันเก่าๆล่ะแต่ว่ามันมาแต่ว่าเพิ่มเต็มเทมา
โอ
สามกับสี่ละหน่วยซื้อ
้
อ่า
เออ
ตัวเก่าแหละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นไม่เน้นย้ำให้
อืม อืม
เนาะให้มาต่องวดก็ชุดนี้แหละพี่น้องเด้อ
โอ้ให้ว่าชุดนี้ทั้งย่ำทั้ง
อ่า
นั่นเลย
เขาเพิ่มใช้อีกเพิ่มมาสามหน่วยสี่หน่วยซื้อ
โอ้อืมเอาฟังคักๆเด้อครับ
อ่า อืม
เอฟ ซีครับผม
ย่านว่างผิดหลักย่านว่างผิดหลัก
เออ ครับอืม ย่านว่างผิดก็เลยต้องมาย้ำให้อีกนะครับเนาะ
อ่า <laughs>
อืม
นี่ไปไปยังไงสิไป
นะ
ฮะ
หกเก้านี่ตัวได้มาเนี่ยหกเก้า
หกเก้าเก้าเนี่ยโอ้
มาตัวหนึ่ง
อืม
ถึงเอาหัวขึ้นหัวลงให้เนี่ย
เออ
โอ
<laughs>
เอาเสาเห็นเสาเนี่ยเห็นเสาเนี่ย
้คุณ
ฮะ
เสาเห็นเห็นเสาเนี่ย
อืม
ที่เห็นหยัง
เห็นตัวเดียวแหละเก้าแหละ
เด้
เห็นเสาเห็นแต่มาแต่เสาตัวตื่นมาเก้าตัวเดียวเลยกลางเดินมาหลังบ้านนะ
ที่
เออ
ที่
เก้าตัวเดียวมันโกงเนี่ย
เห็นเก้าตัวเดียวมากงเลย
เออไม่คู่เลย
โอ้
โอ้
เอา
เสารู้มาบ้านรู้มาตื่นมายากไปเห็นแหละเก้า
อ่าอ่าโอ้เพิ่นเคย
เก้ามันโกงตัวเดียวมาไง
เพิ่นเคยให้โชคหลายงวดเลยลักเลขบังเอิญลักษณะนั้น
เออ เออ
งวดนั้นก็
เจ็ดแปดเด้
เจ็ดแปดก็
โอ้เออที่เห็นอยู่มืดมืดกระได
อืม
โอ้
เห็นหาทุ่มพูน
อืม
อืมเห็นแต่หาทุ่มหมดอ่ะ
เจ็ดแปด
ป้า
มันเสาก็มาเห็นนี่ก็เก้าสี่เจ็ดเนี่ยเราเลขไทยเนี่ย
โอ
อืม
เก้าเจ็ดสี่เนี่ย
้ ครับ เอฟ ซีครับผมเสี้ยนขาดปัด
อืม อืม
ลุกขึ้นมาเห็นเก่าตัวเดียว
เก้าตัวเดียวแบบนี้แหละ
<laughs>
เออ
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 เจ็ดเป็น
ตัว
อืม
เดือนเลย
นี้ละวสันวาครับ
หลังบ้านนั่นเดินเลยเนี่ย
ดูเรื่องหลังบ้าน
หลังบ้านทั้งมือละมือละมาขั้ว
อืม
มีคนไปเขียนไว้ให้บ่
ไปเขียนนี่หาที่แผนเอาไปซื้อมาเสาเสา
อืม
นี่
ไปมาตัวเนี่ยมีคนเข้ามาดอก
เออ
อืม
ผีบ้านที่เขียนให้
ผู้ผมเห็นเลย
พุ่มอยู่บ้านโอื
อ ม้
เรียกว่ายึดแปดบ่เขียนโรงพยาบาลไหนนี่โรงพยาบาลที่ไหนแปด
อ่าแม่นแม่นแม่น
โอ้แม่
จะเมื่อเห็นมาเก้าสี่เจ็ดเขียนไว้ได้เข่งมา
เออเออเออแมนแมนแมน
งามคักตัวยังบอกออก
อืม
เออ
เนาะมันออกเก้าเจ็ดสี่มันได้ไทย
เออ
อืม
ยกออกเลย เวอร์เลยอยู่เนาะ
เก้าสี่เจ็ดนั่นแหละ
อื
โอ้ครับ
ม
เอฟ ซี ครับผม
ไม่เก้าตัวเดียวเนาะ
เทียนขาดปัดเพิ่น
อืม
โค้งๆเนี่ย
ครับเอฟ ซี ครับ
เอาจับยกให้เพิ่นนะ
อืม
อ่า จับยกเออเพราะว่าจะ เอายกขึ้น อืม อ่าพี่น้องเนาะ
ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม
บอกว่าตัวเก้าไว้
เออ
อืมเอาย้ำเนาะถ้าเป็นไรเนี่ยว่าบ่เห็นอยู่เนาะ
<laughs> เออ
อ่า
บอกว่าตัวเก้าใช่ไหมบอก
อ่า
เออ
ตัวเดียว
ย้ำเอาตัวไม่ก็ว่าหลายตัวดิ
แม่นแล้ว
เอาให้แต่ละคลิปบ่คือกันนะ
เออ
ว่าดิ
ปฏิว่าอีกแล้ววะดิเออ
อ่า
บ่เลยเห็นอะไรเห็นอีกตัวเนี่ย
เออ
อ่า เพิ่นจะเป็นจังซี่พี่น้องให้จนมือเลขออก
เออ เออตัวเดียวนี่ละ
อ่าตัวเดียวชุดต่องวดกับ
อืม
ชุดเก่าเห็นไหม
อ่าชุดเดิมชุดเก่าเพียงแต่ว่าแต่ย้ำให้ตัวใดบางที่ก็เอาเลขเนี่ยเหนือจินตนาการคือว่าเพิ่นเห็นเลขเก่าเนี่ยเขียนไว้หั่น
ครับ ครับอืม
บางครั้งเพิ่นอาจจะฝัน
เออ
อ่าก็สิมาเพิ่มเติมให้
อืม เออก็เลยสิมาย้ำให้อีกอืม
อ่า เอาแต่ที่แน่ๆเนาะหกสามเจ็ดสี่
ครับผม
หลักหน่วย
อืม
หลักสามกับสี่หลักไหม
อืม มาคู่ไหน
อืม
ครับผมเนาะมักตัวใดว่าสันว่าครับพี่ครับผม
อืม
มาคู่ไหน
แต่วงไว้ให้คือวงล่างเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสี่บนหกสามกับเก้าเจ็ด
อืม อ่า
เก้าตัวเดียวครับพี่ครับผม <laughs> เออ
<laughs> อ่า
ผู้มักแลนมักวิ่งเนาะครับเนาะ
อืม
อ่าครับผมเอา
อ่าตามนั้นครับผมเนาะ
ครับผมครับ
ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ครับ
ครับสวัสดีครับ